ครับ สวัสดีครับ เจมส์พงศภัคครับ ผมจาก Don't Say No The Series ครับ รับบทเป็นภพพานครับ
สวัสดีครับ พุฒิพุฒิธนัตถ์ครับ รับบทเป็นปลายน้ำครับ
ครับเซ้งศุภโชคนะครับในเรื่องรับบทเป็นโทครับ
ครับไช้ ศุภกฤตนะครับในเรื่องรับบทเป็นเอกครับ
โอ้ย <laughs> พูดถึงภพพานดีกว่า อย่าพูดถึงเจมส์เดี๋ยว <laughs> สำหรับ เอ็น ซี ที่ผ่านมาเลยใน อี พี สิบ ครับผมก็เฮ้ยเริ่มขึ้นยังไงเลยดีเนี่ยนะ คือก็เป็นเป็นถ้าสำหรับตัวเจมส์คือมันก็เป็น เอ็น ซี ครั้งแรกที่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 ทำด้วยครับผมแล้วก็เป็น เอ็น ซี ที่ทุกคนเห็นตัวละครของภพพานกับลีออนครั้งแรกเหมือนกันในเรื่องอะไรเงี้ยก็คือหลายๆคนอ่ะก็เขาเขาจะพูดว่าแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะมี เอ็น ซี ของสองคนนี้ด้วยแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาใน อี พี ที่สิบเลยอะไรเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความอาจจะไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอะไรดุเดือดเหมือนคู่ของเออนี่คืออะไรไม่จริงเหรอหรือว่ามีความน่ารักน่ารักแต่ว่าพอนะพอถึงฉาก เอ็น ซี แล้วอ่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วกันไม่อยากจะอธิบายว่ามันคือยังไง ครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายครับแต่พอผ่านมาได้ก็รู้สึกว่าเออโอเคครับแล้วก็เราก็ภูมิใจกับผลงานที่ออกมาอะไร
เห็นว่ามีช่วยปั๊มพงปั๊มซิกแพคน้องก่อน
โอ้ยอันนี้คือ <laughs> ปั๊มยังไงนะ อ๋อ อ๋อใช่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 เหมือนเหมือนมันจะมีเขาเอ่อกล้องเขาจะแบบว่า close up ตอนฉากที่เอ่อลีออนต้อง ปลดเปลื้องเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ <laughs> ภาพมันขึ้นมา <laughs> ก็เลยก็เลยเฮ้ยยังไงต่อ <laughs> ไม่ตอนนั้นก็เลยแบบว่าอ่ะแบบสมาร์ทมาแบบอ่ะแบบปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าอ่ะหยิบจับตุ๊กตาได้ตี ปั๊มซิกแพค เออเฉยๆ เนี่ยยิ่งกว่าอีก <laughs> สอง
เอาจริงฉากนั้นน่ะใช้เวลาแบบนานไหมคะ
ก็ถ้าตอนนั้นที่ถ่ายจริงสี่ชั่วโมงครับคือตั้งแต่สองทุ่มจน เลยคิวไปถึงเกือบเกือบเที่ยงคืนมั้งครับวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นด้วยด้วยความเป็นครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีช่วงช่วงแรกๆอาจจะมีการแบบมีเกรงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วทั้งทางเอ่อมีไมวายเองอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เมย์ด้วยคือทุกคนต้องการอยากจะให้ผลงานมันมันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลย เก็บละเอียด detail ทุกอย่างทุกเม็ดเก็บละเอียดเก็บยิบไม่ปล่อยไม่ปล่อยผ่านง่ายๆแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ผมเชื่อนะว่าจริงจังจริงขนาดตอนซ้อมตอนซ้อมอะเบื้องหลังอะ
อืมเบื้องหลังยังแบบว่า
ต้องเอาไม้ให้คนนี้เราไหม
โอ้ย ขนาดขนาดขนาดคนนี้ไม่ได้อยู่ในซีนวันนั้นยังรู้เลยเหรอ
ต้องเล่าทำไม
อ่าต้องพูดแล้ว
ไม่ผมผมดูเบื้องหลังไง ก็คือตอนซ้อมกันแต่เขา จูบจริงตอนซ้อมคุณยังไงครับวันนั้น
คือตอนนั้นน่ะเราเหมือนกับเราก็ก็ลองต่อบทกันแล้วก็คือมันต้องมีฉากจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็ไม่รู้ไงเราคิดว่าต่อบทก็คือก็คือก็คือเล่นจริงอะไรอย่างงี้เราก็จุ๊บไปแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอันนี้แค่แบบแค่ซ้อมอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้คิดอะไรเราก็คิดแค่ว่าเออเราก็ซ้อมเหมือนให้มันเหมือนจริงที่สุดเวลาถ่ายมันก็จะได้แบบอ่าไม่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 แปลกอะไรอย่างงี้
ร่วมกับจากับเฟิร์สเอาจริงอะตอนแรกผมเจอจาผมคิดว่าจาจะเป็นคนที่แบบเข้าถึงยากด้วยความที่ว่าตอนแรกเจอรู้รู้สึกเหมือนจาเป็นคนนิ่งๆอะตอนแรก แต่หลังๆพอรู้จักพอรู้จักกันไปพอสนิทกันไปก็ เป็นคนตลกเป็นคนชอบแกล้งคนหนึ่ง ไม่เหมือนครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเหรอ <laughs> กับเฟิร์สแต่เฟิร์สก็จะเป็นคล้ายๆจาเหมือนกันแต่ว่าเฟิร์สเหมือนจะเป็นมุมที่แบบว่าเล่น จาจะเป็นคนแบบประประเภทเล่นมุกแต่เฟิร์สจะเป็นคนแบบชวนเล่นชวนคุยมากกว่า
ของสำหรับของผมผมก็รู้สึกว่าเหมือนกันจากับเฟิร์สจะเป็นคนที่แบบมี energy สูงทั้งคู่ ด้วยความที่แบบว่าชวนเล่นชวนคุยทำให้แบบคนอื่นไม่เครียดอะไรพวกเนี้ยครับมันเลยแบบการทำงานเลยง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆน้องๆก็น่ารักมากครับก็คืออย่างอย่างตัวผมเองผมจะเล่นบทที่มันแบบใช้แบบ energy มากเราก็ดึง energy จากเขามาครับเพราะว่าในวันที่เขาเข้าบทปุ๊บ energy เขาจะ drop ลงแต่ว่าเราต้องเอา energy ออกมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะ build เราก่อนก่อนที่จะเข้าแบบเข้าไปเล่นในบทนั้นอะไรเงี้ยครับก็ทั้งคู่นะคือทั้งแบบสนุกเฮฮาตลกสนุกสนานอะไรเงี้ยครับก็ทำให้แบบมีสีสันในกองด้วยอะไรเงี้ยไม่เครียด
จริงๆบทปลายน้ำเนี้ยน่าจะแตกต่างกับ character เราเยอะใช่ปะ
ครับ <laughs> โหเครียดนะครับคือคือจริงๆเนี่ยอย่างเราสองคนเองตอนที่มาเข้าคลาสด้วยกันเอ่อเป็นเป็นคลาสที่หลังเวิร์กช็อปนะครับเราก็รู้สึกว่าเออบทมันยังไม่คือเราไม่รู้สึกว่าเราเคยร่าเริงขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอถึงวันที่เรารับบทตรงนั้นเองมันมันก็เครียดพอสมควรเหมือนกันนะครับพอถึงเวิร์กช็อปปุ๊บมันมันมีเหตุการณ์ที่แบบเราสูญเสียคุณย่าด้วยมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าเราจะเอา energy จากไหนมาเล่นบทนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็มันก็ challenge อีกแบบว่าแบบ เออมันคือการแสดงที่แสดงเป็นอีกตัวละครหนึ่งมันไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยก็พยายามจะดึง energy ออกมาให้ให้คนดูรู้สึกว่าเออเนี้ยมันคือปลายน้ำนะอะไรเงี้ยครับชอบก็ชอบเกลียดก็เกลียดได้เลยอะไรเงี้ย
อ่ะงั้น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 เมาส์เมาส์เมาส์ถึงสมาร์ทแล้วกันเมาส์ถึงสมาร์ทแล้วกัน จริงๆอ่ะถ้าเขาอยู่อ่ะไอ้เรื่องกดไอ้กินเก่งอ่ะก็คงไม่แพ้ไม่แพ้กันละกับสองคนนี้แล้วก็ถ้าเรื่องของแอบหลับ จริงๆคือเหมือนสมาร์ทอย่างที่สมาร์ทบอกอ่ะ
ได้ทุกวิเลยดีกว่า
เออ เหมือนที่สมาร์ทบอกบอกในอะไรนะที่มีมีคอนเทนต์ใช่ป่ะว่าแต่ละคนแบบเออคำของแต่ละคนอ่ะคือสมาร์ทจะบอกว่าไม่ว่าจะนอนกี่ชั่วโมงก็คือไม่พออะไรอย่างเงี้ยของเขาอ่ะซึ่งแบบ เราจะเราเห็นเขาเวลา เขาเรียกว่าเวลาถ่ายซีนนี้เสร็จแล้วว่างอะไรเงี้ยถ้าเราหาเขาไม่เจอเราก็จะเห็นเขาแบบนอนนอนพักผ่อนนอนเก็บแรงไปพอเขาตื่นมาก็กิน <laughs> กินเสร็จแล้วก็ไปนอนแล้วก็รอถ่ายแต่ว่าเราทำงานเขาก็ตั้งใจครับตั้งใจ อ่าใช่ใช่วัยวัยกำลังโตครับต้องว่าอะไรเขาไม่ได้ครับ
เราก็คือเราก็เลี้ยงเด็กใช่ไหมฮะ
เราก็ ดูแลเขานอนไป เออ
เลี้ยงที่ว่านี่เลี้ยงด้วยไอ้เต้าเปล่าคะมันก็ยังไอ้เต้า
อุ้ย จริงๆถึงเนี่ยนะ เออเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาใจเย็นก็พี่ส่งมาให้เอง อ๋อครับ
ถ้าถ้าในนี้ TikTok เนี่ยเขาก็จะเล่นกันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าที่สุดในในเนี้ยจะต้องจะต้องเป็นเฟิร์สใช่ไหมครับคือเฟิร์สนี่จะแบบ
ใช่
อ่าเก็บทุกคอนเทนต์มีทุกแม้กระทั่งวันเนี้ยที่เราไปทำงานด้วยกันมา
เจ้าพ่อคอนเทนต์
ก็คือจะมีอีกหนึ่งคอนเทนต์นะ ขอแค่ สาม นาทีในการแวบมาสักแป๊บหนึ่งในคอนเทนต์เขาก็สามารถทำได้ มาเตะให้หน่อย <laughs> มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ผมเน้นปั่นครับเพราะว่าเฟิร์สแกล้งผมไง เฟิร์สเอารูปผมไปลงไงผมก็อยากแบบเอออยากให้เฟิร์สแบบเต้นสดๆตรงนั้นเลยว่าเฟิร์สเฟิร์สจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ก็แบบปั่นๆเฉยๆแกล้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเฟิร์สเป็นคนชอบเต้นด้วยก็เลยแบบอ่ะให้ให้เพื่อนแบบเต้นเลยอะไรอย่างงี้
ได้ทุกจังหวะในกอง
จริง
ก็ระวังเหยียบนะครับใครเหยียบเอ้ยโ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 อ้ย
ผมผมชอบพี่มากเลย มีกันไกลไหมครับ
ก็ตัดกันไปเลย ยังไงนะฮะ มันจะปฏิเสธไงอะเนาะอุ้ย
ก็ยาวจริงอะเนาะ
ไม่ด้วย
พี่เจพี่ผมผมเข้าปาก
เอ้ย เนี่ยดูสิเห็นไหมแต่ละคนเนี่ยเราเราเราก็ happy นะถ้าสมมุติว่าคนคนดูพบพานแล้วคนรู้สึกว่าโอ้โหแบบ คือเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูพบพานตอนแรกๆอ่ะอาจจะเห็นว่าทำไมพบพานแบบเอ้ยดูแบบดูนิ่งๆดูเรียบร้อยดูแบบ เออไม่ไปยุ่งอะไรไงเลยแต่ว่าทำไมพอตอนหลังๆเริ่มมีแบบอ่ามีจริตจักร้านมากขึ้นดูมีอะไรมากขึ้นคนก็เลยบอกว่าแหมแบบสวยจังเลยนะแบบผมยาวผู้ชายมาตามจีบตั้งแต่แรกเราก็เล่นตัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งโอเคเราก็เราก็ happy กับการที่แบบว่าคนอินไปด้วยคนรู้สึกว่าแบบ <tsk> มันมันอีพพานมันอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆตอนนั้นเพิ่งเห็นแมวเลยแล้วก็แบบอุ๊ยเราก็เลยเดินไปเลี้ยงทำท่าเลี้ยง
และและล่มอะครับ
ฮะ
ล่มอะที่กลางล่มข้างๆเขาอะ
อ๋อร่มที่กลางอะครับก็ถ้าเราไม่ไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เห็นเราไงเราก็เลยแบบว่าอืมถ้า ถ้าไม่ทักรักก็ไม่เกิดอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับทุกคนนี่ไม่ใช่พบพานทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะมองพบพานไม่ดี ครับผมก็สำหรับ Don't Say No The Series นะครับผมจบใน อี พี ที่ สิบสอง เนาะแล้วก็ยังมีเป็น อี พี พิเศษอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนครับติดตามนะครับวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า ทางช่องวันนะครับผม
ก็เอ่อเรามีช่องทางนะครับให้ให้ติดตามกัน แล้วก็ใครที่เอ่อชมย้อนเอ่อรับชมไม่ทันก็ไปชมย้อนหลังได้ทาง ไลน์ ที วี นะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดตามผลงานของนักแสดงทุกคน แล้วก็ความน่ารักน่ารักของทุกคนได้ทาง Official ของ มี มาย วาย ทุกช่องทางเลยครับทั้ง
นะ ก็จะมี Facebook ไอ จี Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ครับสำหรับบ้านผมนะครับ ก็จะเป็นบ้าน <laughs> Little Twin เสียงเป็นอะไรก่อน <laughs> สำหรับบ้านผมก็จะเป็นบ้าน Little Twin ครับ จะมีผมกับเซ้งอยู่อยู่ในบ้านด้วย ก็อยากให้เข้ามาเป็นครอบครัว Little Twin นะครับ จะอัปเดตข่าวสารทุกๆอย่างเลย แล้วก็อัปเดตรูปภาพหรือกิจกรรมโปรโปรเจกต์อะไรพวกเนี้ยในกลุ่มเลยครับ แล้วก็จะมีการพูดคุยเล่นกันสนุก สนุกสนานทุกคนอยู่เป็นครอบครัวครับผม
ครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้าน Little Twin ครับเพราะว่าทุกคนน่ารักมากเป็นกันเองมากอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสว่าแบบมันเป็นยังไงมันดีมากจริงๆครับ
ก็ของผมก็เป็นชื่อว่าบ้านแฟนเชฟพุทธนะครับ อาจจะไม่คือเชิญชวนเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ ทุกคนก็น่ารักมากในบ้านแล้วก็เอ่อโรแมนติกนิดนึงบ้านบ้านบ้านผมค่อนข้างโรแมนติก เพราะว่าเราจะแบบส่งเพลงกันก่อนนอนทุกวันนี่ <laughs> หวานหวานอะไรเงี้ยครับก็ก็ถ้าชื่นชอบแล้วก็เอ่อติดตามกันก็มาเข้าบ้านมาอยู่ด้วยกันนะครับ
ก็ไม่ชวนเข้าบ้านชวนเข้าร้านแล้วกันครับผม <laughs> ก็ไม่จริงๆถ้าถ้าก็ถ้าเอ่อจริงๆเข้ามาพูดคุยได้ทั้งในในเอ่อ ไอ จี หรือว่าในเอ่อเอ่อบ้านบ้านแฟนคลับก็ได้หมดเลยครับหรือว่ามาเข้ามาในร้านก็ได้นะครับผมครับผมก็เอ่อร้านไอ้เต้านะครับน้ำเต้าหู้ฟิวชั่นนะครับก็อยู่ตรงเอ่ออนุสาวรีย์ชัยที่เกาะราชวิถีนะครับก็คือเป็นมันเป็นธุรกิจเล็กๆของเจมอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับที่ตอนนี้เปิดอยู่แล้วก็เอ่อว่างๆก็จะไปที่ร้านค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าเอ่ออยากจะมามามาอุดหนุนอะไรเงี้ยก็แวะมาได้ครับแล้วก็ถ้าเจอก็พูดคุยทักทายถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กันได้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ